ยุคสมัยที่เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ระบบควบคุมเทคโนโลยีมีความสำคัญที่เข้ามาในชีวิตมนุษย์หลายชนิดในด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ปัญญาประดิษฐ์ AI และวิทยาการหุ่นยนต์เป็นเทคโนโลยีที่สามารถรองรับการวิจัยในหลากหลายสาขาในสาขาสุขอนามัยและการแพทย์เป็นได้สาขาหนึ่งที่นำเอาเทคโนโลยี AI และโรบอติกมาต่อเนื่องล่าสุด AI ตรวจสอบเข้ามาใช้ในเรื่องใกล้ตัวเรื่องของสุขภาพและการแพทย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การนำเทคโนโลยี AI และการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning ที่กำลังถูกพัฒนามาใช้งานวงการการแพทย์และเภสัชกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ AI และ Machine Learning 6ทิศทางหลักดังนี้การสร้างภาพทางการแพทย์เพื่อการวินิจฉัยโรค เทคโนโลยี Machine Learning และ Deep Learning ได้เข้ามามีบทบาทในการวินิจฉัยโรคมากยิ่งขึ้นเทคโนโลยีนี้ช่วยให้การวินิจฉัยโรคทำได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นการเก็บข้อมูลและการให้ความรู้แก่ผู้ป่วยโดยใช้อุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ในการเก็บและให้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของผู้ป่วยแต่ละคน ความสามารถของเทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลได้จำนวนมากขึ้นสามารถเก็บข้อมูลเพื่อศึกษาโรคหายากได้มากขึ้นการนำส่งยาแพทย์และพยาบาลหลายคนอาจจะกังวลว่าวันหนึ่งเทคโนโลยี AI อาจจะ สามารถพัฒนาความสามารถจนสามารถเข้ามาแทนที่พวกเขาได้แต่สำหรับบริษัทผลิตยาแล้วการพัฒนาด้าน AI จะทำให้เกิดการพัฒนาสินค้าและบริการโดยเฉพาะการนำส่งยาไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรเวลัยลักษ์อัครราชก,กุมารีกรมภศษีสว่างขวัตวรคัติยราชนารีทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้พ้นจากทุกภัยของโรคเมล็ง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สถาบันการศึกษาวิจัยด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการแพทย์ชั้นนำของภูมิภาคและเป็นหนึ่งในศูนย์การวิจัยและรักษาโรคมะเร็งชั้นนำของไทยได้นำเอาเทคโนโลยีวัสันฟอออนคโลจีมาใช้ในการช่วยแพทย์พัฒนาแนวทางการรักษามะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพและได้มาตรฐานสากลเทคโนโลยีวัสันฟอออนคโลจี เป็นแพลตฟอร์ม Cognitive Computing บนระบบข่าวที่สร้างคอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์ให้ปฏิบัติตัวเสมือนมนุษย์โดยใช้ระบบ Artificial Intelligence หรือ AI เข้ามาช่วยโดยจะถูกนำมาใช้ในหน่วยการวางแผนรักษาโรคมะเร็งหรือ Tumor Board ซึ่งเป็นการประชุมของคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสหาสาขาวิชาชีพของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สำหรับตัวโปรแกรมชื่อว่าสารฟองโคโลจีเนี่ยเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่จะเข้ามามีบทบาทช่วยเหลือ,อในแง่ของการรักษาคนไข้โปรแกรมว่าสารฟองโคโลจีเป็นนวัตรกรรมที่ช่วยสนับสน,นุนแนวทางการรักษาโรคมะเร็งที่เป็นระดับสากลโดยอ้างอิงมาจากผลงานวิจัยในระดับนานาชาติเพราะฉะนั้นอันนี้จะมีประโยชน์อย่างมากในการดูแลรักษาคนไข้โดยเฉพาะยาใหม่ๆย,ยาที่ยังไม่ใช่เป็นปัจจุบันเนเราสามารถดึงข้อมูลขึ้นมาใช้ได้ก่อน ปัจจุบันโปรแกรมวัสดุพอ,องโคโลจีมีตัวอย่างมะเร็งที่รักษาได้13โรคนะคะตัวอย่างเช่นมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งตับมะเร็งปักมดลูกเป็นต้นที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือ พบบ่อยในคนไข้มะเร็งไทยนะคะโปรแกรมวัสดสันุกรมวยีสามารถลงข้อมูลผ่านเว็บเบสค่ะเพราะฉะนั้นเราจรึงสามารถลงข้อมูลที่ไหนก็ได้แล้วก็สามารถดึงข้อมูลนํามาวิเคราะห์และนํามาเป็นตัวการพยากร์โลกสําหรับคนไข้มะเร็งในประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงข้อมูลจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว คนไข้ที่เคยใช้แล้วก็ประสบความสําเร็จก็เช่นเป็นคนไข้ผู้หญิงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมประมาณระยะที่3ทีนี้ก้อนมันค่อนข้างใหญ่ซึ่งถ้าดูตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาหรืออะไรก็ตามที่จะมาให้ตอนก่อนผ่าตัดนมน่ยมีค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอาวสัสดุฟองโคลาจีมาร่วมในการรักษาเนี่ยก็เลยทําให้เราได้ตัวเลือกที่มากขึ้นบวกกับเขาก็จะคัดเลือกว่าตัวเลือกไหนที่มีความเหมาะสมที่สุดและดีที่สุดกับคนไข้เราซึ่งผลออกมามันก็เป็นที่หน้า พอใจของเราก็เป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งแรกที่นําเข้ามาใช้โดยที่เราหวังว่าจุดประสงค์ก็คือเราจะนําเข้ามาใช้เพื่อให้มีตัวเลือกสําหรับคนไข้ที่เป็นมาตรฐานดีที่สุดและมากขึ้นสําหรับคนไข้ทุกคนโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับก็หมอในฐานะที่เป็นแพทย์ที่ดูแลมะเร็งในสตรีนะครับยกตัวอย่างและกันเช่นมะเร็งรังไข่เนี่ย มียามุ่งเป้าหรือที่เรียกว่าท Th าเชตเทอรีออกมาใหม่มากม,มายม,ม,ม,มหาศาลแต่ยาที่จะอยู่ในสแตนดาดไกล้ลายหรือแนวปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมันจะเป็นยาที่ที่ททใช้มานานละเพราะฉะนั้นวัดสันฟองโคโลจีเนี่ยจะมาช่วยในการการหายาพวกนี้หาข้อมูลใหม่ๆสำหรับยาใหม่ๆเพื่อมารักษาคนไข้มะเร็งลังไขของเราเป็นต้นครับ ก็ในฐานะนักวิจัยนะครับวัดสันฟองโคโลจีเนี่ยจะช่วยเราได้อย่างมาก 1. เราจะได้ข้อมูลที่ทันสมัยและกว้าง2เราจะทราบข้อมูลว่ามีใครที่ทําการศึกษานัน้นแล้วเราจะได้คิดวิจัยใหม่ๆที่ยังไม่มีใครเคยทํามาก่อนในโลกนี้ได้นะครับนักวิจัยจะสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลมะเร็งที่ทันสมัยกว้างแล้วก็ลงลึกได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถพัฒนาต่อยอดองความรู้เนี่ยไปทําวิจัยใหม่ๆเนี่ยประโยชน์ก็จะเกิดจากการรักษามะเร็งของคนไทยครับ